สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการที่เราสามารถช่วยอนุรักษ์โลกของเราไว้ได้นะคะ Talking about how to save the planet และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่นักเรียนจะสามารถช่วยอนุรักษ์โลกของเราได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีการอย่างไรบ้าง หรือว่าเราสามารถทำอะไรเพื่อช่วยอนุรักษ์โลกของเราไว้ได้บ้างนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดไปยูนิตที่ห้าค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่หกสิบเอ็ดนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่หกสิบเอ็ดค่ะ เพื่อทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังชี้ที่คำศัพท์แล้วก็อ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยค่ะ
Smile five, Unit five. Help Our Planet.
Students' Book, Unit five, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Newspaper. Bottle. Can. Glass. Paper. Plastic bag. Rubbish. Bin. Recycle.
หลังจากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่หกสิบสี่ค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันใหม่ในวันนี้นะคะ แต่ก็ยังเกี่ยวข้องกับการช่วยอนุรักษ์โลกของเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยอนุรักษ์อนุรักษ์โลกของเรานะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ชี้ที่คำศัพท์และอ่านคำศัพท์ตามในคลิปค่ะ
Students' Book, Unit five, Lesson two. Exercise one. Listen, point and repeat.
Bath. Tap. Electricity. Switch off. Unplug. Plant. Cut down. Dirty. Clean.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ ให้นักเรียนอ่านตามครูอีกครั้งนะคะ bath ในที่นี้หมายถึงอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำหรืออ่างอาบน้ำค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ tap หมายถึงก๊อกน้ำนะคะ electricity หมายถึงไฟฟ้าค่ะ switch off หมายถึงปิดสวิตช์นะคะ ถ้า switch on ก็คือเปิดสวิตช์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ unplug ก็คือถอดปลั๊กนะคะ plant ก็คือปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้ค่ะ cut down ก็คือตัดลงมานะคะ หมายถึงตัดต้นไม้นะคะ ลงมานั่นเองค่ะ dirty สกปรกนะคะ clean สะอาดค่ะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ bath tap electricity switch off unplug plant cut down dirty clean หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อช่วยอนุรักษ์โลกของเรานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเลื่อนมาดูใน exercise ที่สองหน้าเดิมนะคะ หน้า หกสิบสี่ ค่ะ โจทย์บอกว่า read listen and match ให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็ฟังค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จับคู่กันค่ะ มีอยู่ หก ข้อย่อยกับ หก ภาพนะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลข หนึ่งถึงหก มาเติมให้ตรงกับรูปภาพค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ
Students' Book, Unit five, Lesson two. Exercise two. Read, listen, and match. one. Clean your teeth, but turn off the tap. two. Have a shower, don't have a bath. three. Recycle paper. four. Unplug the T V. five. Switch off the lights.
Six. Don't cut down trees.
ให้นักเรียนเติมตัวเลข หนึ่งถึงหก ลงไปให้ตรงกับรูปภาพนะคะ มาดูกันข้อที่หนึ่งค่ะ Clean your teeth but turn off the tap. ทำความสะอาดฟันนะคะหรือว่าแปรงฟัน แต่ต้องปิดน้ำปิดก๊อกน้ำนะคะ Turn off ก็คือ turn off the tap ก็คือปิดก๊อกน้ำนะ หมายถึงว่าในขณะที่นักเรียนแปรงฟันเนี่ยทำความสะอาดของฟันของตัวเองเนี่ยให้นักเรียนปิดก๊อกน้ำนะคะ ไม่ไม่ไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้นะ Turn off the tap ก็คือปิดก๊อกน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคู่กับภาพไหนคะคำตอบก็คือภาพ C นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเลยค่ะ เลขหนึ่งนะคะ ที่ภาพ C ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ Have a shower, don't have a bath. อาบน้ำจากฝักบัวนะคะ ไม่อาบน้ำในอ่างนะคะ เพราะว่าการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำเนี่ยจะใช้ปริมาณน้ำเยอะมากกว่านะคะ ซึ่งจะไม่เป็นการช่วยอนุรักษ์โลกของเราเลยค่ะ ประหยัดพลังงานนะคะคำตอบภาพไหนคะ ข้อที่สองคำตอบก็คือภาพ E นะคะ Have a shower อาบน้ำจากฝักบัวค่ะ จะใช้น้ำน้อยกว่าจากการอาบน้ำในอ่างนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม recycle paper recycle กระดาษค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ ก็คือข้อ F นะคะ ภาพ F ค่ะ recycle นะคะ นี่คือเครื่องหมายลูกศรสีเขียวนะคะ เป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับการสามารถ หมายถึงว่าสิ่งของเนี้ยสามารถนำมารีไซเคิลได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ unplug the T V ถอดปลั๊กทีวีนะคะ เมื่อไม่ใช้ค่ะ คู่กับภาพ B นะคะ นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเลยนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า switch off the lights ปิดไฟนะคะ switch off the lights ปิดไฟเมื่อเราไม่ใช้นะคะ คู่กับภาพไหนคะคำตอบก็คือภาพ A ใช่ไหมคะ switch off the lights นะคะ หมายถึงปิดไฟค่ะ ถ้าคำว่าเปิดไฟเราก็จะใช้คำว่า switch on the lights นะคะ ต่อไปในข้อที่หกค่ะ don't cut down trees ไม่ตัดต้นไม้นะคะหรือว่าอย่าตัดต้นไม้ค่ะ ก็แน่นอนใช่ไหมคะ คู่กับภาพ D นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะนักเรียนเลื่อนมาดูที่หน้า หกสิบห้า นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นการ เป็นวิธีการนะคะ ว่าเราสามารถทำอะไรเพื่อช่วยอนุรักษ์โลกของเราไว้ได้บ้างนะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งค่ะ ในคลิปก็จะจับคู่กันมานะคะ ข้อที่หนึ่งคู่กับข้อไหน A ถึง F เดี๋ยวให้นักเรียนนำตัว A ตัว F เนี่ยมาเติมข้างหน้าเลขหนึ่งถึงเลขหกนะคะ ตั้งใจฟังคลิปดีๆนะ
Student's Book, Unit five, Lesson two. Exercise three. Listen and match.
One. Don't throw away rubbish. It makes your school dirty. Two. Recycle paper. You can save the forest. Three. Save plastic bags. You can reuse them. Four. Don't throw away cans. You can recycle them. Five. Turn off lights. You can save electricity. Six. Plant trees. They make the air clean.
นักเรียนจับคู่ได้ทันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะ เขาบอกว่า don't throw away rubbish อย่าทิ้งขยะนะคะ หรือว่าไม่ทิ้งขยะ หมายถึงว่าทิ้งเพ่นพ่านนะคะ ไม่ได้ทิ้งลงในถัง don't throw away rubbish คู่กับข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ C นะคะ It makes your school dirty มันทำให้โรงเรียนของคุณเนี่ยสกปรกนะคะ ถ้านักเรียนทิ้งขยะเพ่นพ่านเนี่ย ต่อไปในข้อที่สองค่ะ recycle paper recycle กระดาษนะคะ ในคลิปคู่กับข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ A นะคะ you can save the forest ก็ recycle กระดาษนะคะ ก็จะสามารถช่วยประหยัด ช่วยอนุรักษ์ต้นไม้ที่อยู่ในป่าได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยทำมาจากต้นไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปในข้อที่สามค่ะ save plastic bags ประหยัดถุงพลาสติกนะคะ คู่กับข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ F นะคะ you can reuse them คุณสามารถใช้ซ้ำได้เลยนะคะ ถุงพลาสติก นะคะ เช่นเรานำมาเป็นถุงขยะก็ได้ค่ะ ไว้ใส่ขยะหรือว่าใส่ของอย่างอื่นได้อีกนะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ don't throw away cans ไม่ทิ้งกระป๋องนะคะ ไม่ทิ้งกระป๋อง หรือว่าอย่าทิ้งกระป๋องนะ จับคู่กับข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ B นะคะ you can recycle them คุณสามารถ recycle ได้พวกมันได้อีกนะคะ เก็บกระป๋องเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมต่างๆนะคะ หรือว่ากระป๋องที่เป็นกระป๋องใส่อาหารนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ turn off lights ปิดไฟนะคะ คู่กับข้อไหนคะคำตอบก็คือข้อ D dog นะคะ You can save electricity ปิดไฟนะคะ เพื่อช่วยประหลักเพื่อช่วยประหยัดไฟฟ้านะคะ save electricity ต่อไปข้อที่หกค่ะ plant trees ปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าคู่กับข้อ E ใช่ไหมคะ เพราะว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์นะคะ They make the air clean. Air ก็คืออากาศนะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษร A ถึง F นะคะ มาเติมข้างหน้าตัวเลขหนึ่งถึงหกตอนนี้เลยนะคะนำมาเขียนให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการต่างๆนะคะ เพื่อช่วยอนุรักษ์โลกของเรานะคะ เราสามารถทำอย่างไหนได้บ้าง ทำวิธีไหนได้บ้างเพื่อช่วยโลกของเราเนี่ย เราก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวของเรานะคะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบแปด นะ ใน exercise ที่หนึ่งกับที่สองค่ะ exercise ที่หนึ่งเนี่ยหน้า สี่สิบแปด นั้นให้นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เติมเขียนคำศัพท์ลงไปในตารางให้ถูกต้องค่ะ เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เพราะว่าคำศัพท์ที่ในหนังสือให้มาเนี่ยเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ฉะนั้นตัวอักษรที่นักเรียนจะเติมลงไปเนี่ยให้เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะใน exercise ที่สอง หน้า สี่สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างมีประโยคมาให้ แปด ประโยคนะคะ เป็นสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือคำว่า do's นักเรียนก็เติมสิ่งที่ควรทำประโยคเหล่านั้นเนี่ยในช่องคำว่า do's แต่ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำเนี่ยให้นักเรียนเติมในช่องว่างนะคะนำมาเขียนในช่องตารางนะที่คำว่า don'ts สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ให้นักเรียนเติมอย่างละสามประโยคนะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยให้มาแล้วในในในตารางเนี่ยอย่างละหนึ่งประโยค เขียนด้วยดินสอลายมือเรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจนค่ะ ส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป ห้า สอบถามครูมาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยอนุรักษ์โลกของเราได้บ้างเนี่ย ครูหวังว่านักเรียนจะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย